สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดินกันค่ะ ชีวประวัติฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน เกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เสียชีวิต สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสามร้อยห้าสิบสอง อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ที่เกิดเมืองโรโร ฮังการี ประเทศออสเตรีย สัญชาติออสเตรีย เป็นบุตรคนที่สองของทั้งหมด สิบสอง คน คุณพ่อชื่อว่ามาธิอัส ไฮเดิน มีอาชีพเป็นช่างทำรถเทียมม้า คุณแม่ชื่อว่ามาเรีย มีอาชีพเป็นแม่ครัว ประวัติความเป็นมา ไฮเดินศึกษาทางด้านดนตรีครั้งแรกด้วยวัยห้าขวบ โดยการเป็นนักร้องประสานเสียงของโบสถ์เซนต์สตีแฟนในกรุงเวียนนา ด้วยความรักในดนตรี ไฮเดินพยายามเรียนรู้ดนตรีด้วยตนเอง และหารายได้ด้วยการร้องเพลง สอนดนตรี บรรเลงไวโอลินและฮาร์ปซิคอร์ด กับวงดนตรีตามท้องถนนของกรุงเวียนนา ไฮเดินได้เริ่มประพันธ์เพลงสตริงควอเต็ตและซิมโฟนี และเป็นผู้นำวงออเคสตราของคาร์ล มอชิน ทำให้ไฮเดินมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆ อาชีพนักประพันธ์ งานหลักๆของไฮเดินภายใต้การว่าจ้างของคาร์ล มอชิน คือ คาเปลเลสเตอร์ หมายถึงผู้กำกับดนตรีของโบสถ์นั่นเอง มาจากภาษาเยอรมัน เขาเป็นคนคุมวงดุริยางค์เล็กๆวงหนึ่ง และที่นี่เองที่เขาได้ประพันธ์ซิมโฟนีบทแรกในกุญแจเสียง ดีเมเจอร์ เพื่อใช้ในการบรรเลงของวงนี้ ในขณะที่เขามีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพอดี อันถือว่าเป็นผลงานซิมโฟนีชิ้นแรกของโลก เขาจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งซิมโฟนี ก่อนหน้านี้คำว่าซิมโฟนีไม่เคยปรากฏในโลกของดนตรีเลย ต่อมาใน ค.ศ. หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คาร์ล มอชินได้เลิกวงดนตรี แต่ไฮเดินก็ได้ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าวงในครอบครัวคหบดีที่ร่ำรวยที่สุดครอบครัวหนึ่งในยุโรป ความสามารถทางดนตรี ตั้งแต่ยังเด็กเขาเป็นบุคคลสำคัญในการสร้างรูปแบบดนตรีคลาสสิกในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า โดยประพันธ์ซิมโฟนี หนึ่งร้อยหก ชิ้น และควอเต็ต หกสิบแปด ชิ้น แม้ว่าเขาจะเป็นผู้บุกเบิกดนตรีคลาสสิก แต่ไฮเดินก็ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงคนอื่นๆ ผลงานเพลงโอตาริโอหลายบทเป็นต้นว่าพระเจ้าสร้างโลกและฤดูกาล เพลงสวดมิสซา สิบสาม บทรวมถึงมิสซาเนลสัน ซิมโฟนี หนึ่งร้อยสี่ บทรวมถึงซิมโฟนีหมายเลข หนึ่งร้อยสาม ที่โด่งดัง บทเพลงสำหรับบรรเลงด้วยวงโคเรตเครื่องสายอีก แปดสิบสี่ บท รวมถึงควอเต็ตโอพุสที่ เจ็ดสิบหก หมายเลขสอง อันโด่งดัง จิสโอ สามสิบเอ็ด บทสำหรับบรรเลงกับเปียโน โซนาตาสำหรับเปียโน หกสิบบท ผลงานทางดนตรี ไฮเดินถือได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกดนตรีในยุคสมัยคลาสสิก และยังเป็นผู้พัฒนารูปแบบดนตรีประเภทซิมโฟนีและสตริงควอเต็ตให้มีแบบแผนจนถึงปัจจุบัน จนได้รับสมญานามว่าบิดาแห่งซิมโฟนีและสตริงควอเต็ต